วันจันทร์นี้เราจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตสู่ภาค สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ อีเวนต์ต่างๆ แพ็คต่างๆ ใครยังตัดสินใจไม่ได้ต้องรีบตัดสินใจว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับ ทุกอีเวนต์อ่ะสามวันหมดนะครับ แพ็คก็เหลืออีกสามวันหมดนะครับผม โอกาสต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสมากกว่าไปเปิดแพ็คใหญ่นะครับ ถ้าไฟดับคือได้แน่นอนได้ชัวร์แน่นอนนะจบสกอร์จี๊ดๆนะครับผมขอหน่อยนะจ๊ะหนึ่ง สอง สามไฟดับไปเลย baby go ขอเปิดฟรีก่อนนะครับ ขอให้ได้นูเยสก่อน นี่ไงนูเยสโอ้ จะบ้าตาย
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเกมเปิดแล้วนะครับประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับผมวันนี้มากับแพ็คที่ผมว่าเด็กหงไม่ว่าจะเป็นยุคคลาสสิกนะครับหรือว่ายุคปัจจุบันนี้น่าจะดีใจและก็ลุ้นตามๆกันนะครับผมเอ่อ Epic Big Time วันนี้เนี่ยเป็นไมเคิลโอเว่นคนเดียวนะครับมาแบบไม่มีใครครบนะฮะก็คือมีห้าสิบตัวในแพ็คนะครับผมคือบางคนอาจจะแซวว่านี่ไม่ใช่ตำนานลิเวอร์พูลนี่เป็นตำนานสโต๊ก แต่ผมจะตามล่าวันนี้ด้วยนะครับผมมีห้าสิบตัวเนี่ยโอกาสออกค่อนข้างสูงนะครับลองนึกภาพตอนแปดสโมสรก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีพวกแรดฟอร์ด Big Time ใช่ป่ะโคมัน Big Time กาบี้ Big Time ดิบาร่า Big Time เบนเยดแด Big Time นั่นแหละเหมือนกันเลยอันนั้นก็ห้าสิบตัวในแพ็คนะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันจะมีการ์ดพิเศษด้วยนะคือมีการ์ดไฮไลท์แถมมาด้วยนะครับแบบเราไม่ได้ Big Time แล้วก็มีโอกาสได้การ์ดไฮไลท์มาใช้งานด้วยใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันไม่มีการ์ดไฮไลท์เลยนะครับมีการ์ดพิเศษแค่ตัว Big Time ไมเคิลโอเว่นตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับผมค่าพลังตันเนี่ยไปอยู่ที่เก้าสิบแปดแบบไม่รวม boost นะครับผมเอ่อถ้าอัพแบบ auto เนี่ยมันเหมือนจะได้แค่หนึ่งร้อยนะแต่ไม่รู้ว่าจะ boost สามหาวิธี boost สามได้หนึ่งร้อยเอ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงจะรีวิวให้รับชมกันแล้วก็แนวทางการอัพแบบการเล่นแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับวันนี้จะมาตามล่าก่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่ประเด็นคือผมมีทองอยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมทำ full ลิเวอร์พูลไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะตามล่าดาวินนูเยสด้วยนะครับผมนูเยสเสร็จตูแน่ เฮ้ยแต่ค่าพลังแบบเก้าสิบสี่รวม boost นะไม่ไม่ได้เก้าสิบเจ็ดเท่านั้นเองแต่ว่ามี super sub แน่นอนนะครับลงมาตัวสำรองแล้วก็ยิงสองประตูนะฮะเฉือนแซงเอาชนะคู่แข่งไปได้เก็บสามคะแนนแบบ โกงตายจริงๆนะครับ super sub Fighting Spirit ก็มีนะฮะตันเก้าสิบเจ็ดมี double touch ด้วยเดี๋ยวยังไงจะรีวิวให้รับชมกันสไตล์เป็น poacher นะครับเอ่อเมื่อวานนี้พี่โคแกก็ได้เปยมาสามตัวนะครับผมตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้เอ่อภาพเปยเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นสัญชาติอะไรบอกแค่ว่าตำแหน่งแล้วก็สไตล์จะเป็น prolific winger อันนี้เป็นเอ็มบัปเป้สไตล์ปีกนะครับไม่ใช่สไตล์ poacher นะครับผมก็ก็น่าสนใจเหมือนกันใครที่ชอบเอาเปเป้ไปเล่นเป็นปีกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาเอาตัว poacher ไปเล่นเป็นปีกใช่ไหมมันก็จะเป็น off style ไปแต่อันนี้เป็นเป็นร่างปีกโดยแท้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันเหมือนกันนะครับเอ็มบัปเป้กับดาวินนูเยสนูเยสเนี่ยไม่ไม่ผิดโผนะฮะเอ็มบัปเป้ก็ไม่ผิดโผนะครับแต่คนที่ผิดโผก็คือบูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเด็กผีหลายคนบอกว่าบูโน่โอกาสสูงเลยนะครับคนที่ไม่ใช่เด็กผีหรือคนที่เป็นเด็กผีแล้วได้บูโน่บ่อยแล้วก็อาจจะบอกว่า บูโน่มาบ่อยแล้วการ์ดเขียวก็อืมแมนยูติดการ์ดเขียวที่ไรบูโน่บูโน่เล่นเล่นดีอยู่คนเดียวประมาณนั้นนะฮะเออที่เราคาดการณ์กันไว้เนี่ยเพราะว่าพี่โคแกไม่ได้ไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็นธงสัญชาติอะไรบอกแค่ว่าเป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับผมแล้วก็สไตล์จะเป็น Creative Playmaker ปกติเนี่ยบูโน่ก็จะเป็น Hole Player ใช่ปะเราก็คาดการณ์กันว่าบูโน่กลางรุกเนี่ยจะต้องเป็นตัวการ์ดเขียวมาอีกร่างหนึ่งที่เป็น Creative Playmaker แต่สุดท้ายเป็นคนนี้ครับลาฮีมสเตอร์ลิงนะฮะกับร่างกลางรุกนะครับกับสไตล์ Creative Playmaker นะครับผมอันนี้ก็โชว์ผลงานได้ดีนะฮะกับต้นสังกัดนะครับอ่ะส่วนตัวที่เหลือนะครับอูมีเดวิสด้วยบัสโตนี่อ่าอันนี้เป็นสไตล์บิวอัพนะบัสโตนี่ปกติจะเป็น front man ใช่ป่ะโจเซซานะครับแคสนะครับมาที่แคสดูก้าโอพรีเมียร์ลีกเยอะมากอ่ะมีเฟยนูทิมเบอร์นะครับเอ็มเบมบ้านะฮะมักเซยนะครับผมพรีเมียร์ลีกเยอะมากจริงบาเยิร์นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวพรีเมียร์ลีกห้าตัวในแพ็คมีสิบเอ็ดตัวพรีเมียร์ลีกเกือบครึ่งแล้ว <laughs> มีเยอะมากจริงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดลุ้นดาวินนูเยสด้วยนะครับแล้วก็เปิดลุ้นไมเคิลโอเว่นด้วยนะครับผมแต่มีทองอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยจะเปิดได้จำกัดนะครับเดี๋ยวให้ดูทีมนิดนึงนะครับผมที่ผมทำ full เลี้ยวภูไว้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะปื๊บนี่ก็จะเป็นแพ็คเลี้ยวภูที่ซื้อไว้ตอนนั้นนะครับใกล้หมดสัญญาแล้วนะครับเหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้นเองโอ้โห วันเวลามันช่างผ่านไปไวเหลือเกินเหลือเจ็ดวันเท่านั้นนะครับนักเตะแพ็คเลี้ยวภูที่ผมซื้อไว้ใครที่ซื้อไว้ก็คงไล่เลี่ยกันนะครับผมเฮ้ยทยอยทยอยหมดสัญญากันไปนะครับแพ็คใหม่ในเกมภาคใหม่จะมีหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะฮะตอนนี้ก็เกมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับว่าจะเอานักเตะมาขายแบบเป็นแพ็คหรือเปล่านะครับนี่ก็เปิดอาโนมาได้นะครับผมอาโน Showtime แบบตัวโกงมานะครับผมอ่ะดาวินนูเยสครับเป้าหมายของเรายังไม่มีซะด้วยยังไม่มีซะด้วยนะครับผมแล้วก็ไมเคิลโอเว่นเหมือนกันนะครับรับฟรีก่อนเปิดฟรีตำนานปึ๊บ มี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทองฮะวันนี้เนี่ยฐานข้อมูลของเกมมีการปรับปรุงด้วยนะครับผมณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ผมยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดนะครับว่ามันมีผลกระทบกับนักเตะใครบ้างนะคืออาจจะมีนักเตะใหม่เพิ่มเข้ามาหรืออาจจะมีนักเตะเก่าที่ถูกลบออกไปนะครับผมใครดูคลิปนี้แล้วรู้อะไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกหน่อยหรือว่ารู้รายละเอียดเนี่ยสามารถทักแชทมาคุยกับผมที่เพจ Facebook bomzaghi four ได้นะครับเผื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะผมเปิดเกมเปิดปุ๊บผมเข้าเกมมาเลยนะครับผมคาดว่าน่าจะต้องมีอะไรที่น่าสนใจที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะขอเปิดแบบกินหัวก่อนนะฮะคือเปิดตำนานก่อนนะ เอ่ออันนี้ก็เปิดไปแล้วหกครั้งนะครับผมยังไม่ได้สักตัว <laughs> ยังไม่ได้สักตัวขอเปิด Epic ฟรีก่อนนะฮะก็จะเป็นวันที่เจ็ดและวันที่แปดนะครับอันนี้ก็ login มาทุกวันถ้าเกิดใครไม่พลาดเลยเนี่ยก็จะเป็นวันที่แปดแล้วนะครับผม ไอ ดี นี้ยังไม่ได้สักตัวนึงเลยครับผมไปลุยดับได้แล้วครับเพื่อนๆให้อภัยแล้วโอ้ยอะไรวันนี้เนี่ย อือหือเจ็ดวันแล้วยังไม่ได้เลยเจ็ดวันแล้วยังเงียบอยู่เลย ผมยังไม่มี ไอ ดี ไหนที่แบบว่าผมเปิดได้สองตัวใน ไอ ดี นั้นๆเลยครับผมมีจะมีบาง ไอ ดี ที่แบบเปิดได้แต่ว่าเปิดได้ตัวเดียวอะโอ้โหโดยเฉพาะ ไอ ดี นี้นี่คือยังไม่ได้เลยจ้าโคเรียอีกแล้วเหรอ <laughs> วันนั้นทำคลิปสั้นไปโคเรียก็มาช็อตฮาๆมานะครับนี่มาอีกแล้วมาครั้งสุดท้ายดับให้ผมหน่อยเอ้ยเกลือลวดแปดวันครับ แปดหรือเจ็ดวันนี้มันต้องแปดหรือเจ็ด แปดวะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสมันจะเป็นแปดวันพอดีนะถ้ารวมวันนี้ด้วยนะครับผม แปดวันแปดครั้งแล้วครับผมก็ยังไม่ได้สักตัวเลยฮะใครเหมือนกับผมบ้างสำหรับ ไอ ดี นี้ยกมือขึ้นแปดวันผ่านมาแล้วยังไม่ได้สักตัวหนึ่งนะฮะคุณไม่ต้องเหงาคุณมีเพื่อนแล้วอ่ะทีนี้ผมเหลือผมมีทองอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม จริงๆ Player of the Week เนี่ยสามารถไปเปิดฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับถ้าไปเล่นอีเวนต์นะครับแต่ว่าผมจะลุ้นก่อนลุ้นก่อนเล่นอีเวนต์แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดไมเคิลโอเว่นด้วยนะฮะขอเปิดตัวนี้ก่อนขอเปิดดาวินนูเยสก่อนนะครับขอลุ้นดาวินก่อนนะครับจะมาหรือเปล่านะฮะแล้วที่เหลือถ้าเกิดทองเหลือก็จะไปเปิดโอเว่นนะครับผมไปฮะหนึ่งร้อยแรกครับไปลุย ไปพรีเมียร์ลีกนะครับผมพรีเมียร์ลีกห้าดาพรีเมียร์ลีกมันก็จะมีถึงห้าตัวนะโอกาสที่จะแตกก็ ต้องลุ้นกันเลยครับขอพรีเมียร์ลีกหน่อยหนึ่งในห้าดาวินมาเลยดูดูดูดาวินเสร็จตูแน่ <laughs> ทำไมเสื้อแดงมันขุ่นๆจังเลยวะ <laughs> โอ้ยพรีเมียร์ลีกมีห้าตัวครับทุกคน โอ้อันโตนิโอมิเกลอันโตนิโอครับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับอันนี้ข้อเวสต์แฮมนี่คือโกงตายเหมือนกันนะของดาวิดมอยนะครับผมโอกาสครองบอลน้อยมากนะครับแต่ว่าเฉือนเอาชนะไบรตันมาได้ต้องมาครับคือต้องมานะ <laughs> อันโตนิโอต้องมาใช่ไหม ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยทองผมเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วครับถ้าเกิดว่าเราจะเปิดแบบกดเก้าร้อยกดสิบนะครับมันก็จะใช้ทอง หนึ่งพันแปดร้อย พอดีใช่ป่ะเอ่อมันก็จะไม่เหลือทองไปเปิดลุ้นดาวินนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ปะผมไปขอเล่นอีเวนต์เพื่อจะเก็บเปิดฟรีแพ็คนี้ก่อนนะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา
A few moments later.
มาครบแล้วครับผมไปเล่นมาสองแมตช์นะครับผมได้มา สี่พัน กว่าแต้มนะครับได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะโอเคก็ใครจะเปิดต้องรีบเปิดนะต้องบอกว่าต้องรีบเปิดและต้องรีบเล่นด้วยนะเนี่ยอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันจบแบบสามวันสามวันสามวันนะครับหมดเวลาแล้วหมดเลยนะครับผมมันไม่ใช่แบบว่าเออไปสุดวันพฤหัสเหมือนกับที่มันผ่านมาเพราะว่าวันจันทร์นี้เราจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตสู่ภาค สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับตอน เก้าโมงเช้าของวันจันทร์นะครับอีเวนต์ต่างๆแพ็คต่างๆใครยังตัดสินใจไม่ได้ต้องรีบตัดสินใจว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับเพราะว่ามีอีกแค่สามวันนะ <laughs> นี่ฮะอีเวนต์นี้ก็เหลือสามวันทุกอีเวนต์อ่ะสามวันหมดนะครับแพ็คก็เหลืออีกสามวันหมดนะครับผมมาจะรีบเล่นจะรีบทำอะไรต้องรีบตัดสินใจนะครับผมเออบางทีเนี่ยคือบาง ไอ ดี ผมก็เก็บไว้เล่นวันอังคารบ้างอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมนี่บาแพ็คโอเว่นก็หมดวันจันทร์นะครับเนี่ยเหลืออีกสามวันเห็นไหม N in สามวันนะครับเพยาวิก็หมดสามวันเหมือนกันนะครับเนี่ยอีกสามวันนะไม่ได้มีแบบถึงวันพฤหัส เหมือนกับที่มันผ่านมานะครับใครอยากได้นูเยสใครอยากได้บัปเป้ร่างปีกนี้ต้องต้องรีบนะครับผมอ่ะโอเคขอเปิดฟรีก่อนนะครับขอให้ได้นูเยสก่อนถ้าได้นูเยสคือเราจะได้ไปเปิดโอเว่นแบบกดสิบ สองรอบเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทองไม่พอนะฮะ อ่านี่เป็นเหตุที่ผมไปเล่นอีเวนต์มาก่อนนะครับเมื่อกี้นี้มาขอพรีเมียร์ลีกให้ลุ้นอีกสักรอบหนึ่งครับขอดาวินขอนูนเยสเสร็จตูแน่ มาให้ผมหน่อยครับนูนเยสเสร็จตูเลยล่ะพรีเมียร์ลีกจ๋าห้าดาวจ้าพรีเมียร์ลีกจ๋าห้าดาวเสื้อแดงพรีเมียร์ลีกจ๋าเออนั่นแหละครับผมห้าดาวแล้วก็เสื้อแดงแดงเสื้อแดงแรงโอ้โห สีขุ่นอีกแล้วเว้ย เอ้ย แอสตันวิลล่าแอตติแคสโอ้โห เสื้อแดงมันทำไมวะมันมันมันไป คุกขี้โคลนมาเหรอเสื้อมันขุ่นจังเลย โอ้ยเหลือทองพันแปดพอดีประเด็นคือเหลือทองพันแปดไงคือถ้าเกิดว่า ไปเปิดสิบโอเว่นก็ได้สองครั้งพอดีพันแปดเก้าร้อยเก้าร้อยเป็นพันแปดใช่ป่ะ อืมเอาไงดีวะเนี่ยจะเอานูเยสหรือโอเว่นดีวะ <laughs> ขอเดี๋ยวขอไปเปิดโอเว่นก่อนรอบหนึ่งขอเปิดโอเว่นแบบว่ากดสิบก่อนรอบหนึ่งนะครับเก้าร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าโอเว่นแตกจากเก้าร้อยทองนี้เราจะได้แบบจบครั้งเดียวนะครับเราจะได้มีทองไปเปิดนูเยสด้วยนะครับผม <sighs> จะไปเล่นอีเวนต์เก็บทองก็ยังยังฮะเก็บไว้ก่อนนะครับขอขอลุ้นโอเว่นก่อนกดสิบครั้งหนึ่งก่อนนะครับขอ Baby Goals โอเว่นถ้าแตกรอบเดียวนะครับเราจะได้เอาทองไปเปิดนูเยสเพิ่มนะครับผมโอกาสต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสมากกว่าไปเปิดแพ็คใหญ่นะครับแพ็คใหญ่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแพ็คนี้ห้าสิบตัวเท่านั้นเองนะครับผมถ้าไฟดับคือได้แน่นอนได้ชัวร์แน่นอนนะครับผม speed เนี่ยคือจิ๊ดจี๊ด speed ต้นจิ๊ดจี๊ดจบสกอร์จิ๊ดจี๊ดนะครับผมขอหน่อยนะจ๊ะหนึ่ง สอง สามไฟดับไปเลย Baby Go โอ้ my god โอ้ยหน้าแดงเลยเนี่ยหน้าแดงกำๆเลย โอ้นี่ไงเสื้อแดงแบบนี้ทำไมไม่มาแล้วเมื่อกี้ได้โชต้าไปก่อน โอ้ยปวดหัวตึ๊บๆเลยทุกคน อยากได้ไอดีนี้จะทำ full team ลิเวอร์พูลไว้อะโอ้ยแล้วทองมันไม่ลงตัวทองมันไม่ตรงล็อกซะด้วยเนี่ยได้ขุนพลลิเวอร์พูลมาหลายตัวเลยเนี่ยโอ้ยเหลือเก้าร้อยแล้วทุกคนเศษทองก็ไม่มีอีกสามสิบเนี่ยมันจะหาจากไหนได้วะสามสิบบาทเนี่ย <laughs> ไม่มีแล้วโอ้ยผมขอไปเปิดนูเยสก่อนละกันผมว่าแต่มันก็มีเวลาแค่สามวันด้วยไงขอนูเยสก่อนละกันนะครับขอนูเยสก่อนละกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเว่นนะค่อยว่ากันนะขอนูเยสก่อนละกันนะครับผมอาจจะไปเปิดทีละร้อยค่อยว่ากันนะครับมีโอกาสอีกสองครั้งเท่านั้นเองนะครับผมแพ็คแพ็คการ์ดเขียว Player of the Week นะครับไป พรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่ง พรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่งครับผมเสื้อแดงเสื้อแดงพรีเมียร์ลีกห้าดาวอย่าไปลีกอื่นนะขอเสื้อแดงพรีเมียร์ลีกอึ๊บเออพรีเมียร์ลีก เหลืออีกแค่สามตัวครับหนึ่งในสามโอเกตโอกาส สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ยอะไรวะน่า โจเซซาโอ้ยโอกาสโอกาสหนึ่งในสามยังไม่ได้อ่ะ โอ้โหนี่ได้พรีเมียร์ลีกแตกสามตัวติดนะครับแต่ว่านูเยสผมไม่ได้วันน่า นูเยสจะเสร็จตูหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห อะไรวะเฮ้ยทำไมมันเก่งขนาดนั้นเหรอพี่ทำไมถึงอยากได้อ๋อนี่ full team ลิเวอร์พูลครับผมแล้วก็นี่เป็นร่างการ์ดเขียวครั้งแรกของนูเยสเลยนะครับเขายังไม่เคยมีการ์ดเขียวมาก่อนเลยนะแล้วมี super sub ด้วยไงคือถ้าเกิดว่าผมได้ทั้งโอเว่นแล้วก็นูเยสใช่ป่ะผมก็จะเอาโอเว่นเป็นตัวหลักอ่า full team ลิเวอร์พูลเอาโอเว่นเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็เอานูเยสเป็นตัว super sub เป็นตัวสำรองเอาไว้แบบว่าลงมาเป็น super sub ใช่ป่ะแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้นะครับแล้วก็โอกาสเหลืออีกแค่ครั้งเดียวนะครับผมเหลืออีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเหลืออีกสองตัวนะครับก็คือราฮิมสเตอร์ลิงนะฮะกับนูเยสนะครับหมายความว่าโอกาสเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละถ้าเกิดว่าเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพรีเมียร์ลีกแตกพรีเมียร์ลีกแตกผมก็จะมีโอกาสลุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้นะครับผมมาครั้งสุดท้ายครับผมในการลุ้นการ์ดเขียว Player of the Week ของดาวินนูเยส ไอ ดี สวยๆเลียพูครับไป ขอพรีเมียร์ลีกขอพรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วครับโอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะขอพรีเมียร์ลีกครับพรีเมียร์ลีกจ๋ามาแล้วไหมมาแล้วไหมโอ้จบ จบ จบ จบกัน โอ้ย ไปได้ไอดีอื่นผมก็ไม่ดีใจแล้วฮะวันนี้เป็นไอดีเรียบพูสวยๆที่ผมสร้างไปแล้ว ถ้าไปได้นูเยสแน่นอนแต่ผมต้องมีไอดีบางไอดีที่ผมต้องได้นูเยสแน่นอนแต่มันไปมันไม่ไม่ใช่ไอดีนี้ไม่ดีใจแล้ว โอ้ยมีทองก็เปิดไม่ได้แล้วครับตอนนี้โอกาสหมดแล้วสี่ครั้งแพ้ขายไปแล้วโอ้โห เซ็งเลยแล้วเหลือทองเจ็ดร้อยเนี่ยเปิดเก้าร้อยเปิดสิบไม่ได้แล้วด้วยนะครับผมโอเว่นเนี่ยเซ็งเลยโมโหครับตอนนี้ขอเปิดเจ็ดร้อยทิ้งไปเลยดีกว่าอย่านะสมพรปากตบปากทิ้งก่อน <laughs> ขอเปิดเจ็ดร้อยลุ้นโอเว่นไปเลยดีกว่า เป็นไงเป็นกันแล้วครับผมอ่ะ รู้กันว่าอีกเจ็ดคือวันเนี้ยทองผมเกือบสองพันทองผมจะ เอาไปเกลือไปแบบ ทิ้งแม่น้ำเล่นๆหรือเปล่านะครับผมอ่ะหรือว่าจริงๆผมคิดผิดผมต้องเอาเอาทองไว้เกมเอ่อไว้เปิดเกมภาคหน้าดีไหมนะครับผมขอไฟดับโอเว่นหน่อยครับ ไฟดับโอเว่นหน่อยดับ กดสิบไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่ามีทองควรจะกดสิบไปก่อนนะครับนี่กดสิบไม่ได้แล้วนะครับ โอ้มาปลอบใจให้ผมหน่อยครับ ตอนนี้อารมณ์เซ็งเป็ดมากตอนนี้ เหลือห้าร้อยทองสุดท้ายฮะ ไม่มีตัวเลือกแล้วครับไม่มีทางเลือกแล้วฮะห้าร้อยทองนะครับผม ขอแตกให้ผมหน่อยฮะเหลือสามสิบแปดตัวในแพ็คครับไป ดับให้ผมหน่อยดับ โอกาสน้อยมากตอนนี้โอกาสน้อยมากโอกาสโอกาสน้อยจริงๆครับ โอกาสน้อยจริงๆ เราไม่ได้กดสิบด้วยไง ทองเรามีไม่ครบด้วยนะครับผมไม่งั้นต้องไปเติมเพิ่มนะฮะ ไป ดับมา ดับ โอ้ยใจหายวูบเลยนึกว่าดับเมื่อกี้นี้ ทำใจไม่ได้ครับทำใจไม่ได้โว้ยกว่าจะเก็บทองได้ขนาดนี้นะเนี่ยกว่าจะเก็บทองได้ขนาดนี้ครับเหลือสามร้อยสุดท้ายครับ สามร้อยสุดท้ายขอไฟดับให้ผมที่เดียวจบเลยนะครับไม่ได้นูเยสไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าได้โอเว่นมาปลอบใจจะดีใจมากนะครับผมมาไฟดับให้ผม ปุ๊บโอ้โห มันทุกครั้งที่ไฟมันติดมันแบบว่าเจ็บลึกเข้าไปในทรวงหัวใจผมเหลือเกิน โอ้ my god โอ้ยเหลือสองร้อยเท่านั้นนี่ใจเต้นแบบตึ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 บอ้าวทำไมเต้นก็ตายที่พี่ <laughs> โอ้ยแล้วสองร้อยสุดท้ายแล้วครับผม นูเยสหรือจะเอาโอเว่นมาปลอบใจใครปลอบใจใครกันแน่จ๊ะไปสองร้อยสุดท้ายครับหนึ่งสองสามไปดับดับให้ผมหน่อยครับผมดับโอ้ my god โอ้ไม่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  โอ้โห ไอดีอื่นนะมีทองพอที่จะเหมาแพ็คนะถ้าเหมาแพ็คก็ประมาณเอ่อไม่ถึง ห้าพัน ทองหรอกถ้าเกิดเรากดเก้าเนาะกดเก้าแบบกดเก้าร้อยทองอ่ะ อืมแต่ว่าไอดีนี้มันทองมันไม่มีแล้วเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทองครับเปิดได้ครั้งเดียวโอกาสสุดท้ายครับผมโอเว่นจะมีโอกาสได้ใช้กับไอดีนี้หรือไม่ครับ โอ้โห ร้อยสุดท้ายจ้ะเราเลือกที่จะไปต่อเราต้องไปให้สุดครับโอกาสสุดท้ายของโลกใบนี้ของมวลมนุษยชาติพลังลูกบอลเกงกิจงมาไป ดับดับดับ หาย พูดไม่ออกว่ะ ดูเยสก็ไม่ได้ โอเว่นก็ไม่เฉียว โอ้ย นี่ไงนูเยสโอ้ จะบ้าตาย โอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้ดูหน้าจอเอาไปเลยจ้านูเยสจ๋า โอ้ย โคตรใจร้ายเลยพี่โคไม่โคตรใจร้ายแล้วทำร้ายจิตใจกันมากโอ้โคตรทำร้ายจิตใจกันมากเลยอยากได้นูเยสใช่ไหมเอานูเยสไปโอ้โห ทำร้ายกันชัดๆเออหลายคนคงจะมีความสุขนะฮะกับช็อตนี้ของผม แต่ผมทุกข์ใจมากเหลือเจ็ดสิบบาทครับอืมโอ้ย น้ำตาจีไหล โอเคครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้โลกรู้ด้วยนะครับว่าพี่โคใจร้ายกับผมแค่ไหนนะครับผมเออเหลือเหลือสามสิบสามตัวในแพ็คนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะสมทบทบทุนมาเปิดต่อหรือเปล่านะครับเพื่อได้โอเว่นแต่คลิปนี้ไม่ไหวแล้วครับขอไปทำใจก่อนนะ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I